รีวิวค่าใช้จ่ายในการมานอนแพที่เขื่อนศรีจังหวัดกาญจนบุรี แพที่นี่เนี่ยผมคัดมาแล้วว่าราคาถูกอาหารอร่อยและวิวดีสุดๆ ที่สำคัญเลยคือที่นี่มี Wi-Fi นะครับ ค่านอนแพเนี่ยเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะอะคิดดู แต่แพที่ผมมาในวันนี้ตกคนละ สามร้อยห้าสิบ สภาพเนี่ยใหม่มาก มีครัวนะแล้วมีห้องน้ำสองห้อง คือดูดีเลยอะหน้าแพเนี่ยสามารถเล่นน้ำได้นะ มีชูชีพให้ด้วย และทุกคนดูวิวตอนเย็นดิ คือแบบไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยอะทุกคน มันเย็นสบายแล้วก็พักผ่อนสุดๆ ส่วนในเรื่องของกินนะอื้อหือพูดแล้วก็น้ำลายไหล ผมกินแบบพุงกางทุกวันเลยอะราคาเนี่ยมิตรภาพมากๆ สิ่งที่แนะนำให้สั่งเลยนะ ก็คือปลาหมอบัตเตอร์ทอด กับน้ำพริกกะปินะ กินกับหน่อไม้สดโคตรเด็ดสำหรับแพที่นี่เนี่ยก็จะมีเรือบริการตกปลาด้วยนะ วันละ พันห้าร้อย บาท กับตกปลาหน้าดินก็มี เขามีอ่อยลำให้ด้วย ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วอยากไปแล้วใช่ไหมล่ะ นี่สามารถติดต่อเพจนี้ไปได้เลยสำหรับเส้นทางการขับรถไปเนี่ยขับไม่ยากนะคะแต่แนะนำว่าเป็นรถสูงหน่อยก็ดี เพราะว่าทางเนี่ยก็จะมีทั้งคอนกรีตแล้วก็แบบหลุมๆแบบนี้นะพอไปถึงแพเนี่ยบรรยากาศก็คือจะแบบนี้เลย